สวัสดีทุกท่านด้วยครับ วันนี้กับผม BANANA Launcher ครับ ผมชอบชื่อนี้มาก Banana Launcher แบบไหนดี คือแบบ อันนี้ คือแบบมันเกี่ยวแบบ เคยเห็นไหมคลิปช็อตที่เขาแบบเป็น RPG นะ เข้าใจไหม แบบเป็น RPG แบบคนถือ RPG ก็เล่นแมปครับ อันนี้คือแบบใน Roblox แบบ at home อะ เข้าใจไหม at home รอ อันนี้รอก่อน เอ้า มีเพื่อนตาย ผมมันจะมาแอบตรงนี้ แอบอยู่กัน ก็ก่อนที่มันจะมาถ่ายทำไมไม่ยิงเนี่ยครับ ไม่มี เรียบร้อย แตก แตกอีกหนึ่ง เหลือคนหาย เหลือซ่อนแค่หนึ่งคน มีหัวป่ะ ใครอะ มึงเบคอน ไม่กอด เบคอนมาได้ยังไงเนี่ย ตัวนี้กูสุ่มตั้งหกอัน ไม่สุ่ม โอ้ เลื่อน คืออะไรวะ อ๋อ ลื่น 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 บ้านแปะเดียว แล้วมันคืออะไร แมว มา ลื่นต่อ ขอเป็นคนซ่อนบ้าง เออ ไม่เป็นไรก่อน ไม่ได้วิ่งเลย เดี๋ยว มีคนมาทางนี้วะ โอ้ ลึกลับมาก ตรงนี้แบบโคตรเนียนอะ เนียนไง พิมพ์ข้อนี้แล้วกัน พิมพ์คำว่า E สัก มันก็ง่ายดีนะ แบบดูดิ เริ่มมาทางนี้แล้วเผยตัวเลยกัน โอเค งั้นทีหลัง 10 วิสุดท้ายมันจะวิ่งออกไป จะเริ่มใน 3 2 1 มันดันเรื่อง ไม่ใครเอ็มก็ไม่ใช่ หมุนต่อ หมุนกงล้อมหัศจรรย์ เขาเรียกกงล้อมหัศจรรย์อะไรกันนะ ผมพูดไปแป๊บ สวยคนซ่อน ชอบ ชอบ เอ้า เอ้า นี่คือเกิดขึ้น เอาเป็นว่าไม่รู้เรื่องเลย คือเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้อยู่ดีก็เป็นแบบจะใส่โป้เหรอ โป้เหรอ หรืออะไร ไม่รู้ โคตรโกงอะ ตรงนี้ไม่เนียนหรอก ที่จบได้อย่าง โอ้ โอ้ โคตรเนียน แล้วเกมแม่งขี้เกียจ มันก็เลยโคตรเนียนตรงนี้ โอ้ ไม่ดีละ เครียดนะ อันนี้จบผมจะพอนะทุกคน โอ้โห โคตรเครียด ไม่มีใช่ไหม มันไว้ใจ ไม่มีใครอยู่ว่ะ ไปแล้วจ้า ไก่ปูอะกู เรียบร้อยจบนะครับ ไปดูก่อน นี่ ส่วนตัวโคตรดี ครับ ขอจบคลิป เอ้ย ขอจบคลิปแต่เพียงนี้นะครับ บาย